ดร.ทักษิณชินวัตรประกาศความเป็นไทยด้วยการใช้หนี้ IMF ในยุค IMF เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเขาเรียกฟองสบู่แตกในยุคของนายกบิ๊กจิ๋วฮะ ชวลิตยงใจยุทธปี 2540 ที่ฟองสบู่แตกต้องบอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณชวนใช้หนี้เขาจะเถียงกันเรื่องนี้ใช่ไหมฮะชวนใช้หนี้จริงฮะแต่ใช้ประมาณ 4% ถึง 7% ไม่เกินนี้ฮะแล้วหลังจากนั้นดร.ทักษิณชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีประมาณ2ปีฮะการความเป็นไทยเนื่องจากใช้หนี้ IMF จบในยุคพ่อแมวนี่แหละมีคนบอกว่าเนี่ยใช้หนี้ทำไมต้องเสียดอกเบี้ยแล้วแล้วก็หาว่าไปกู้แบงค์นู้นแบงค์นี้มาเอาทองหลวงตาบัวอะไรไม่รู้มั่วไปหมดจริงๆไม่ใช่ครับเกิดจากการบริหารงานของดร.ทักษิณชินวัตรที่ทำให้เศรษฐกิจดีแล้ว GDP โตรายได้มากขึ้นสิ่งที่ดร.ทักษิณชินวัตรต้องการใช้หนี้ IMF ตอนนั้นคือสร้างความเชื่อมั่นฮะเป็นหนี้ IMF มา 3-4 ปีอยู่ๆดร.ทักษิณชินวัตรมาใช้หนี้หมดพอใช้เสร็จปุ๊บต่างชาติเริ่มมองว่าเขาคือใครดร.ทักษิณชินวัตรเป็นใครก็ในเมื่อ IMF เนี่ยต่างชาติเขากู้กันเขาก็ตามระยะเวลากำหนดแต่ดร.ทักษิณชินวัตรมา2ปีใช้หนี้ IMF หมด